สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้เอารถป้ายแดงมาขายครับพี่ๆครับ มันเป็นอีกคันหนึ่งที่หลายคนหากันอยู่นะ แล้วก็ถามว่าจะมีเข้ามาเมื่อไหร่ ก็มีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ISUZU DMAX 3.0 ตัว S นะครับ ปี 2022 รถสีกระแสเทาแรมโบนะครับ อย่างตัวเนี้ยอันดับแรกเลย warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ 2 นั่นคือมีการรับประกันหลังการขายให้อยู่แล้ว ส่วนที่ 3 เรามั่นใจในเรื่องของตัวการซื้อว่าราคาถูกกว่าป้ายแดง และได้อุปกรณ์ในการใช้งานทุกอย่างครบหมด ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบ ไม่ว่าจะเป็นล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD หรือจะเป็นใส่ตู้ใส่คอก พร้อมทำให้รถถูกต้องตามกฎหมาย นั่นคือการจดทะเบียนลงเล่ม ตัวนี้จบฮะ คันนี้จบครับ ร้านนี้จบครับ จองครั้งเดียวจบครับ สามารถรับรถได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับอย่างตัวด้านหน้าเราก็เห็นได้อยู่แล้วว่ากระจังหน้าใหม่แบบนี้กับตัวสีใหม่แบบนี้ นั่นคือจะเป็นตัวปี 2022 แน่นอนนะครับ อีกหนึ่งจุดสำหรับอย่างตัวรถปีใหม่ๆเนี่ยที่คนอยากจะทราบกันคือตัว mileage สำหรับคันนี้ไมล์แค่หมื่นเดียวเท่านั้น หมื่นเดียวฮะสำหรับตัวนี้ เพราะนั้นในรถมันค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับ คราวนี้เนี่ยอันจะให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ในรหัส 4JJ3 VGS เทอร์โบแปรผันนะครับ รถไม่มีไล่ข้าง ไม่มี remap ไม่มีอุด EGR เดิมๆ เทอร์โบเดิมท่อเดิมนะครับ ABS มีติดมาให้กับตัวรถแล้ว กรองอากาศมีการเช็คแล้ว แบตเตอรี่เหลือเต็มๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ หลายปีเลย แล้วก็น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ ตัวคานหน้าคานล่าง แก้มซ้ายแก้มขวาตะเข็บด้านข้างนะครับ ทุกอย่างก็คือเดิมจากศูนย์ทั้งหมด มันก็เหมือนกับเราได้ซื้อรถป้ายแดงคันหนึ่งแหละครับสำหรับตัว 3,000 ปี 22 คันนี้ แต่สิ่งที่ได้ก็คือมันจะเป็นความคุ้มค่าที่ไม่ต้องไปบวกเพิ่มในราคารถ และไม่ต้องไปบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์ควรที่จะเอาอย่างอื่นไปใช้ตรงนั้นมากกว่าการบวกราคาเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่หมื่นเดียวเครื่องเดิมๆนะครับ แล้วก็มีการรับประกันแน่นอน 100% เพราะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังหาตัวรุ่นนี้อยู่ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย รถเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับ เราอาจจะเห็นมีการ on air ในคลิปนี้ไปก่อนหน้านี้ หรือถ้าเกิดหลังจากนี้ หรืออาจจะไม่อีกกี่วันนี้ อาจจะมีคนสอย อาจจะมีคนจอง อาจจะมีคนจัดไฟแนนซ์ไปก่อนก็ได้ เพราะนั้นต้องรีบหน่อยนะฮะคราวนี้ให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง โอ้โหคันนี้หล่อนะ ใส่เป็นล้อ SSR นะครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งทั้ง4วงพร้อมยางแก้มหนานะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัว255 50 R18 เหลืออยู่มาสัก3นิ้วสอดถามว่ามีการตัดสปริงไหมมีนะครับแต่ถือว่าไม่ได้เยอะแต่คราวนี้พอมันใส่เป็นตัวยางแก้มหนาปุ๊บมันก็เลยจะดูเหมือนกับแบบว่าเต็มซุ้มพอดีกำลังสวยเลยส่วนสีด้านข้างสีเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวก็จะมีการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้อีกรอบและก็การทำความสะอาดอีกรอบก่อนที่จะมีการส่งมอบนะฮะเสา A เดิมเสาท้ายเดิมกระบะไม่มีการถอดนะครับ เพราะว่าสำหรับอย่างตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่เป็นแบบเพลาลอยหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอยากได้เทาแลมโบจังเลยแต่ว่าอยากได้เป็นเพลาลอยจังเลยก็มีไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้แต่ที่เราต้องเลือกว่าคันนี้เป็นตัวเพลาเดิมเพราะว่ามันต้องมีเป็นทางเลือกให้สำหรับหลายๆบุคคล เอาอาจจะวิ่งบรรทุกไม่เยอะมาก เราอาจจะวิ่งอยู่เป็นพวกแบบอย่างกล่องพัสดุทั่วไปก็เอาเป็นเพลาเดิมแบบนี้ก็ได้แต่เจตจำนงในการต้องการ CC ที่มันสูงเนี่ยเพราะนั้นมันก็ต้องมีตอบโจทย์ด้วยบางคน 1.9 ไม่ชอบมันอืดเกินไปอยากได้เป็นตัว 3,000 ไปเลยเลือกได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้ของเราคือมันครบวงจร ป้ายแดงเนี่ยถ้าเกิดจำราคาไม่ผิดนะ ประมาณ 600,000 ต้นๆราคาประมาณ 600,000 ต้นๆเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว 2.8 เนี่ย 2.8 ราคามันจะอยู่ประมาณ 607,000 609,000 ประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยสำหรับ Isuzu เนี่ยถ้าเกิดเป็นราคาป้ายแดงเทียบกับรีโวคือมันจะมีราคาที่ถูกกว่าอยู่ประมาณ 600,000 ต้นๆประมาณนี้เลยสำหรับโฉมนี้นะฮะ โฉมปัจจุบันแล้วก็ราคาไม่มีลดนะครับขึ้นอยู่กับ margin ในแต่ละโชว์รูมนั้นๆอีกทีหนึ่งส่วนล้อหลังเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราวิ่งบรรทุกเยอะ ใส่เป็นกระทะผ่า แล้วก็เสริมแหนบบวกกับตัวยางมิชลิน XCD ได้นะครับสวยๆใหม่ๆของมือหนึ่งนะครับแล้วก็มีการใส่กล่องโหลดไว้อยู่ประมาณสัก2นิ้ว คราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างฝาท้ายเดิมฮะรถไม่มีการโดนชนท้ายแน่นอนนะครับ ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ตะขอทุกตัวอยู่ครบ ส่วนตัวตู้ก็จะเป็นมือหนึ่งเราจะเห็นในเรื่องตัวลักษณะได้เลย ฟิล์มกันรอยเนี่ยสียังใหม่กิฟเลยขออนุญาตเปิดภายในให้ดูกันสักนิดนึง ภายในตู้ก็จะเป็นตัวไม้อัดนะครับคือมันจะมีทางเลือกเยอะนะ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เลือกอาทิอย่างเช่นภายในมีการบุเป็นตะแกรงก็มี หรือภายในจะเป็นแบบลักษณะอย่างอื่นก็มีเพราะนั้นตรงนี้คือมันสามารถเลือกได้นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่นอกตู้ทุกดวงติดหมดปกติเหมือนเดิม สวยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามันสวยมากสำหรับตัวสีนี้ ไม่ว่าจะอยู่กับรถแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับเทาแลมโบเนี่ยใส่ล้อแม็กหน่อยใส่สเกิร์ตหน่อยจัดทรงหน่อย ทุกอย่างจบเลยสำหรับตัวนี้ อันว่ามันเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะในเดือน 7 ที่รถมันใหม่มาก นะครับ อย่างได้มีการบอกไปว่า อันเอาอะไรมาแนะนำอันเอาอะไรมารีวิว อันเอาอะไรมาขาย อันเอารถป้ายแดงมาขายครับ อันเอารถป้ายแดงมานำเสนอนะฮะ อันนี้คือเรื่องจริง ภาพมันฟ้องอยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกนะครับสำหรับอย่างบางท่านอาจจะดูว่า เฮ้ย ในคลิปมันก็เพิ่มในเรื่องของสีนู่นนั่นนี่ได้ เพราะนั้นอันขอเรียนเชิญนะครับ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง สามารถเข้ามาดูรถที่ร้านเพิ่มเติมได้ และก็สามารถไปทดลองขับได้เลย เครื่องเกียร์ทุกอย่างเดิมหมด มี remap อันบอกว่ามี remap มีไล่ข้าง อันบอกว่ามีไล่ข้าง มีใส่กล่อง มีนู่นมีนั่นมีนี่ อันก็จะบอกแบบนั้น แต่สำหรับอย่างตรงนี้คือมันไม่มีรถมันเดิม และสามารถเอาไปตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ของ Isuzu ได้ทั่วประเทศ อยากได้เลขเครื่องยนต์ อยากได้เลขคัสซี อยากได้ตัวเลขเพจได้หมดครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว บางคนอาจจะมีเพื่อนทำอยู่ในศูนย์ Isuzu ก็ตรงนี้ไปได้เลย ถูกต้องไหมฮะ ราคานะครับ คันนี้อยู่ที่ 559,000 บาท อีกครั้งครับ 559,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเยอะ ถูกต้องไหมครับ และได้ล้อแม็กใหม่ 4 วง ยางใหม่ 4 เส้น หรือจะเปลี่ยนล้อหลังเป็นกระทะผ่ายาง XCD แล้วก็มีการเสริมแหนบไปก็ได้ ใส่ตู้หรือว่าใส่คอกก็ได้ เลือกขนาดความสูงฟรี เลือกลักษณะฟรี พร้อมกับอะไรฮะ ต้องให้มันถูกต้องตามกฎหมายนั่นคือการจดทะเบียนลงเล่มนะครับ หลายคนอาจจะถามว่ารถพวกนี้เอาไปวิ่งใช้งานอะไร เอาไปวิ่งใช้งานอะไรได้บ้าง แน่นอนครับ เป็นขนส่งไม่ว่าจะเป็นในสำนักงานเล็ก หรือว่าบริษัทใหญ่ๆ ในหลาย ๆ พื้นที่ที่มีการแตกมาเป็นซัพพลายเออร์ที่มีการแตกมาเป็น dealer ที่มีการกระจายสินค้าของธุรกิจส่วนตัว มันมีเป็นแบบนี้แน่นอนอยู่แล้ว ในบางครั้งเราอาจจะคิดว่าทำไมถึงไม่ใช้เป็นตัว 10 ล้อ หรือว่ารถ 6 ล้อไปเลย งานมันคนละ step ครับ ถ้าเกิดเราต้องการประหยัดต้นทุนในการวิ่งงานตรงนั้น และเอาตัว 4 ประตูตอนเดียว และเอาตัวรถกระบะตอนเดียวแบบนี้ ไปวิ่งขนส่งมันก็จะเป็นอะไรที่ประหยัดมากกว่ากันเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วไป แต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเยอะ แต่ในปัจจุบันตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันแพร่หลาย ทั้งในต่างจังหวัดโซนภาคเหนือโซนภาคใต้โซนอีสาน หรือว่าอย่างเป็นหลักๆเลย ขนส่งสีแดงเราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันหลากหลาย จะเปลี่ยนใส่ตู้ก็ดี จะเปลี่ยนใส่ข้อก็ได้ หรือจะไปวิ่งพวกแบบอย่างสัตว์น้ำปศุสัตว์นะครับ หรือว่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็แล้วแต่สามารถทำได้หมดเลย เพียงแค่ขอให้บอกก็แล้วกันว่าต้องการแบบไหน เพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อเข้ามาได้ คันเดียวในเดือนนี้เท่านั้นด่วนเลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ